สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งคันนากัน แบบละเอียดเลยนะวันนี้เดี๋ยวจะจัดให้แบบละเอียดเลย แบบ คนที่ไม่เคยวิ่งก็สามารถวิ่งได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ โอ้โหดูเป๋ ดินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ โอ้มาแบบเป๋เลย โอ้สองตัวเลยงูสิง คิดว่างูเห่าโอ้โห โอ้โห โอ้ขออภัยท่านผู้ชมครับ แหมคิดว่าเป็นงูเห่างูสิง สองตัวเลย ต่อไปเป็นการแหวกนะครับเราพังเสร็จแล้วก็จะแหวกนะครับ ในกรณีที่เราจะวิ่งใหม่นะครับ ทำตามไปเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เราพังเสร็จแล้วต่อไปเป็นการวิ่งแหวกนะครับ แหวกซ้ายแหวกขวา เพื่อเรียกความลึกแล้วก็ทำดินให้ป่นนะครับ ถ้าดินเป็นก้อนนี่ น้ำอาจจะรั่วได้นะครับแล้วก็เป็นโพรงต้องวิ่งให้ละเอียดนะครับ โอ้โหคิดว่างูเห่าเหนื่อยเลย ความยาวก็อยู่ที่ประมาณสัก80 เมตรถึง100 เมตรนะครับประมาณนั้นนะครับ หลบงูครับหลบงู โอ้โห อีกแล้ว แหม จะ วิ่งให้เป็นตัวอย่างท่านผู้ชมสักหน่อยก็ดินไม่สวยเลยปกติดินมันต้องป่นกว่านี้นะครับดินแห้งหรือว่าดินสามสีนะครับ ถึงจะเหมาะแก่การวิ่งคันนา อย่างนี้ถือว่าค่อนข้างจะ เหนียวสักนิดนึง ยังไม่สวยนะครับ ยังวิ่งแหวกอยู่นะครับ แล้วก็ทำดินให้ป่น นี่นะครับ จะสังเกตล้อซ้ายนะครับจะวิ่งอยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยวเข้ามาทางด้านเรานี่วิ่งสวนมานี่ก็ จะวิ่งตามร่องนะครับดูล้อซ้ายนะครับสังเกตนะครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม เราจะเน้นล้อซ้ายเป็นหลักนะครับ นี่วิ่งมาตรงกลางร่องที่เราทำไว้นะครับ พยายามวิ่งให้ตรงนะครับ เนี่ยเจออีกตัวแล้วงูโอ้งูชุมจริง ก็ยังเรียกความลึกแล้วก็สับดินให้ป่นนะครับ ทำดินให้ป่น ยิ่งป่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับคันนาจะไม่เป็นโพรงน้ำไม่รั่วนะครับ พยายามวิ่งให้ลึกไว้นะครับ แล้วก็ดูวิธีการข้ามนะครับ จะวิ่งวนหรือจะถอยข้ามก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ในเมื่อความลึกได้แล้วก็ทีนี้ก็ดึงดินนะครับจากขวามือ เราที่วิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับนี่เขาดึงดินเข้ามาหาตรง ล้อทางซ้ายมือเรานะครับ วิธีการข้ามจะถอยหรือจะวิ่งวนก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลย ทีนี้เริ่มดึงประกบแล้วนะครับ เมื่อกี้เราวิ่งทางขวามือเรานะครับตอนนี้ก็เอาทางซ้ายมือนะครับ ดูล้อขวานะครับจำไว้ว่าเราวิ่งมาตรงไหนนะครับ ทีนี้ก็ต้องเรียกความสูงนะครับ ความสูงไงพอใจแล้วก็ จะทำการไล่เหยียบไล่ย่ำนะครับ เอาจนกว่าจะ เราจะพอใจนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้เราไม่เน้น โอ้โหนี่มันอ่อนจะบังคับยากอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แหมจะวิ่งละเอียดละเอียดให้เป็นตัวอย่างท่านผู้ชม มือใหม่ก็ ดินก็ไม่อำนวยอีก นี่นะครับถอยหลังกลับนะครับเพื่อ สาดดินด้านซ้ายมือเรานะครับ นี่นะครับสาดเข้าหากันนะครับพนมเป็นรูปคัน จากด้านริมซ้ายขวา เอามาไว้ตรงกลางนะครับ ก็พยายามปรับผาลูกหน้านะครับให้ลอยกว่าปกตินะครับ ปกติจากเราไถครับให้ลอยไว้สัก ฝ่ามือหนึ่ง ฝ่ามือนอนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่พุ่งขึ้นไปก็ปรับให้ลอยขึ้นไปอีกถ้าเกิดว่ามันพุ่งพอแล้วก็ ลดลงมาอีกนะครับถ้ามันไม่ลูกหน้าไม่เกี่ยนะครับ ลูกหน้าไม่เข้าต้องให้ลูกหน้า เข้าบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ลองผิดลองถูกเอาบ้างก็ได้ครับเพราะดินแต่ละที่ไม่เหมือนกัน นี่ความสูงยังไม่พอต้องวิ่งมาอีกนะครับเอาด้านขวามือเราไปไว้ตรงกลางครับดูสังเกตล้อทางด้านซ้ายมือเรานะครับ ก็ต้องใช้ความเร็วด้วยนะครับ วิ่งช้านี่ดินจะไม่สาดขึ้นเข้าหากลางคันนะครับ นะดินมันอ่อนอย่างนี้ครับมันควบคุมรถยากปกตินี่เขาจะวิ่ง ตรงเที่ยวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ จะไม่มองหลังเด็ดขาดนะครับแต่ถ้าสามารถคุมรถได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างนี้ในกรณีความสูงยังไม่พอนะครับ ก็ใช้ดินด้านข้างนะครับที่เราวิ่งไว้ วิ่งแบะไว้ตอนแรกนะครับวิ่งแหวกไว้อะ ก็เรียกกลับมาอีกได้นะครับเรียกกลับมาอีก ก็ไม่ต้อง ตาม ผู้บรรยายเป๊ะๆนะครับท่านผู้ชมเอาแบบ พอไปพอมาได้ ความสูงยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องเรียกความสูงอีกวิ่งซ้ำไปอีก วิ่งวนไปอย่างนี้ครับซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ นี่ครับสังเกตได้เลยนี่กระทงเนี่ยที่เราวิ่งนะครับ มีน้ำมันจะทำให้คันนาไม่สวยนะครับ น้ำก็อาจจะรั่วได้แล้วจะรถก็ควบคุมยากครับวิ่งเป๋ไปเป๋มา อ๋อใช้ใบด้านหน้านะครับเก็บตรงหัวคัน ที่ผานวางไม่ถึงนะครับต้องใช้ใบด้านหน้าเกี่ยขึ้นไป บริเวณข้างคันนะครับเราจะใช้ผานหลังก็ได้นะครับใบด้านหน้าก็ได้นะครับ เพื่อเกี่ยเก็บดินที่มันเนินๆนะครับให้มันเรียบ หรือว่าตรงไหนมันต่ำแล้วก็เอาข้างคันนาเนี่ยครับไปเกี่ยกบไว้ อันนี้น่าจะเกี่ยมาทางนี้นะครับเพราะว่าทางนี้มันต่ำ อย่าลงไป เดี๋ยวโดนอีก โอ้เสียดายเดี๋ยวยังไงก็ต้องเดี๋ยว ดินสวยๆจะ แนะนำใหม่นะครับ เสียดายดินมันเละ ดินมันเหนียว นี่นะครับ คือข้อเสียของการวิ่งคันนานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคันนาจะไปสวยได้ยังไงอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวติดอีก ความสูงยังไม่พอนะครับ เรียกความสูงอีก เนี่ยนะครับมันไม่สาดนะครับ ดินมันเหนียว มันต้องพุ่งให้ประมาณล้อเลยนะครับขอบล้อขวาเราเลย แล้วก็ไม่ป่นด้วยโอกาสจะ เป็นโพรงแล้วก็น้ำรั่วนี่เยอะแล้วงวดหน้าก็ต้องเสียเงิน วิ่งใหม่อีกข้อดีข้อเสีย ก็จดจำไว้นะครับปรับปรุงกัน เมื่อสักครู่นี้เราวิ่งทางซ้ายมือเรานะครับทีนี้ก็วิ่งทางขวามือแล้วละ นี่เรียกความสูงอีกนะครับ <coughs> พยายามมองตรงหน้าอย่างเดียวนะครับ อย่าพยายามแงะหลัง ถ้ามั่นใจก็อย่างว่านะครับควบคุมรถได้ก็แงะได้ นี่ก็ใช้บานาน่าเกี่ยมานะครับมาไว้ตรงหัวคะนาตรงที่เรายืนอยู่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะมากบไว้ตรงนี้ นี่ดูการควงรถนะครับ เนี่ยครับดันมาไว้ตรงที่ผานแล้วไปไม่ถึงนะครับ ขาไปหาที่แฉะอีกก็โดนอีก ดันมากบตรงที่เปียกๆเมื่อกี้นะครับรถมันฟรีอยู่ เปียกทั้งเหนียว มองแล้วความสูงยังไม่ได้นะครับ เราวิ่ง เรียกดินไปอีกนะครับ แหมดินคุมรถยากนะครับดินเหนียว แล้วก็หาโอกาสที่สวยๆก็ยากเหลือเกิน เจ้าของก็จะรีบทำ ก็เมื่อสักครู่นี้วิ่งไปทางซ้ายมือเรานะครับทีนี้ก็ทางขวาบ้าง จะสังเกตการข้ามคันนานะครับเขาจะใช้ล้อหลังนะครับเพราะว่าจะใช้ล้อหน้านี่คันนาสูงๆแบบนี้ ลูกหมากหน้าจะพังได้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ทางหัวนู้นมั่งครับ ตอนนี้ก็เริ่มไล่เหยียบแล้วนะครับ การไล่เหยียบนี่สำคัญมากนะครับ พยายามวางหางให้ต่ำนะครับ แล้วก็ไล่เหยียบตั้งแต่ พื้นเรียบไปยันกลางคะนาหรือว่าหัวคะนาเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับใช้ล้อหลังเหยียบนะครับถอยหลังเหยียบ อย่าพยายามใช้ล้อหน้านะครับเพราะว่าเที่ยวแรกๆนี่มันจะบังคับยากเดี๋ยวคะนาจะคดเอา นี่เป็นการไล่เหยียบทางด้านซ้ายมือนะครับเรามาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ยังมีการไล่เหยียบอยู่นะครับ การเหยียบนี่จะใช้ความเร็วช้าเร็วก็แล้วแต่การบังคับนะครับเพราะว่าดินไม่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนี่ครับถอยหลังมา ไล่เหยียบอีกนะครับ ยิ่งเหยียบได้หลายเที่ยวยิ่งดีนะครับ ไล่เหยียบอีกนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ยังไม่การไล่เหยียบอยู่ ตอนนี้ไล่เหยียบบนหัวคันแล้วนะครับเดี๋ยวขากลับมาก็อาจจะเหยียบอีกเที่ยวหนึ่งหรือเปล่าน่าจะเหยียบอีกเที่ยวนะครับยังเห็นรอยอยู่ อย่ามาการไล่เหยียบอยู่นะครับ ก็เหยียบไล่ซ้ายขวาซ้ายขวาให้กลมให้แน่นเลยนะครับ นี่แหละครับย่ำเที่ยวสุดท้ายนะครับคันนาค่อนข้างจะใหญ่กว้างก็วิ่งค่อมเลยเดี๋ยวเราจะมาตามรอยนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับวิ่งกันให้เป็นรูปคันนานะครับ ในขั้นตอนนี้สำคัญมากนะ จะคดจะโค้งไอ้ตรงนี้แหละ การฝั่งตรงข้ามนะครับ หน้ามองตรงๆนะครับท่านผู้ชม ตรงดีนะครับตรงดี ถ้าไม่ตรงเราก็วิ่งใหม่ได้นะครับบันด้านหน้าเราก็มีผ่านเราก็มีแก้ไขเอาเราค่อยปรับปรุงไปนะครับท่านผู้ชม ก็บางทีก็ มีเก็บรายละเอียดนะครับ ข้างคันซ้ายขวาใช้ใบด้านหน้าหรือจะใช้ผ่านก็ได้นะครับ ก็ไปอันว่าจบสิ้นการวิ่งคณาคันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ